BBC Sport สื่ออังกฤษรายงานว่าเจมส์ แมดดิสันมิดฟิลด์คนสำคัญของเลสเตอร์บรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ 4 ปีกับต้นสังกัด อันทำให้เขาได้อยู่ค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium ไปจนถึงปี 2024 เป็นที่เรียบร้อย กองกลางวัย 23 ย้ายจากนอริชซิตี้มาอยู่กับเลสเตอร์ในปี 2018 ด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ พร้อมทั้งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้ว 1 นัดอีกด้วย เดิมทีมแมดดิสันเหลือสัญญากับเดอะฟ็อกซ์จนถึงปี 2023 แต่ล่าสุดทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงที่จะขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปี พร้อมเชื่อว่าจะทำให้เจ้าตัวได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ละ 110,000 ปอนด์เลยทีเดียว เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์กล่าวหลังจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดท้ายฤดูกาลที่พ่ายให้กับแมนยูไนเต็ดจบอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีก ร็อดเจอร์มองถึงภาพรวมในฤดูกาลหน้าและยังคงพอใจกับลูกทีมที่จบอันดับได้สูงเป็นอันดับ 2 ของประวัติศาสตร์สโมสรจนได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปอีกครั้ง ในฤดูกาลหน้ามันเป็นเรื่องของความทะเยอทะยานและการปรับปรุงคุณภาพของทีม ประสบการณ์ในฤดูกาลนี้จะช่วยทีมได้มาก ในเรื่ององค์ประกอบของเกมรุกเราได้สร้างความก้าวหน้าครั้งใหญ่ขึ้นในทีมผมคิดว่าเราทำได้ 51 ประตูในปีที่แล้วและพวกเรารู้ว่าหากต้องการจะจบท็อป 6 เราต้องยิงให้ได้ 65 ประตูขึ้นไปซึ่งสุดท้ายเราจบด้วยการทำไป 67 ประตูนี่จึงเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแต่ถ้าคุณต้องการความท้าทายกว่านี้เราต้องพยายามเติมเรื่องของการสร้างสรรค์เกมให้มากขึ้น พวกเราจบฤดูกาลได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรและได้ไปเล่นในเกมยุโรปซึ่งผมก็ตื่นเต้นกับมันมากๆ ร็อดเจอร์กล่าวทิ้งท้าย สตีฟ วอลอดีตตำนานกองหลังเลสเตอร์ชุดคว้าแชมป์ลีกคัพ 2 สมัย ปัจจุบันเป็น commentator ให้กับ LCFC TV แสดงความเห็นหลังเกมที่เลสเตอร์พ่ายให้กับแมนยู0-2 ผ่านรายการ City on the Sofa วอลมองว่าแม้เลสเตอร์จะจบพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามความพยายามที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาจะเป็นประสบการณ์ที่ดีในการไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า พวกเขาอาจสมควรได้มากอะไรกว่านี้ และพวกเขาก็มีโอกาสด้วย เกมจะเปลี่ยนไปถ้าคุณยิงได้ มันเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมของทีมตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา มีจุดที่เป็นแง่บวกมากมาย ทั้งดีและไม่ดีกับฟอร์มการเล่นของเลสเตอร์ แต่มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีในการไปเล่นยูโรปาลีก ผมคิดว่าพวกเราทั้งหมดต่างรู้เรื่องนั้น วอลยังกล่าวชื่นชมเจมี่วาร์ดี้หัวหอกดาวยิงของทีมที่คว้าตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาครองด้วยอีกว่าผมมีความสุขกับเจมี่วาร์ดี้ที่เขาสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวได้มันเป็นการย้ำเตือนว่าเรามีฤดูกาลที่ดียังไงกับตัวเขาและทีม เขาสมควรได้รางวัลนี้และอย่าลืมว่าเขาสามารถเอาชนะผู้เล่นยอดเยี่ยมคนต่างๆได้ในการคว้ารางวัลนี้เขาเป็นผู้เล่นคุณภาพสูงและดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นตามอายุที่มากขึ้น ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์จะแข่งขันกันในวันที่ 29 สิงหาแฟนบอลอาจได้รับอนุญาตเข้าเวมบลีย์เพื่อชมเกมได้ รายการแข่งขันฟุตบอลก่อนระเบิดศึกซีซั่นใหม่พรีเมียร์ลีกจะมีขึ้นในวันเสาร์สุดท้ายของสิงหาคมโดยลิเวอร์พูลแชมป์ลีกปี 2019-2020 จะรอพบผู้ชนะระหว่างอาร์เซนอลหรือเชลซีใน FA คัพนัดชิงชนะเลิศสุดสัปดาห์นี้ FA ได้พูดคุยกับรัฐบาลเพื่ออนุญาตให้แฟนๆได้เข้าชมเกมในสนามเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนมีนาคมที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 พวกเขาต้องการให้กระทรวงวัฒนธรรมสื่อและกีฬาให้ไฟเขียวในการแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการทดลองครั้งแรกที่แฟนบอลจะกลับเข้ามาในสนามอีกครั้ง ความหวังเรื่องไฟเขียวจะรู้ผลในสัปดาห์นี้ซึ่งจะทำให้แฟนบอลที่ถูกจำกัดแค่ราวๆ 15,000 คนถึง 20,000 จะได้ชมเกมขณะที่ต้องปฏิบัติตามแนวทางเว้นระยะทางสังคมที่บ้าน นี่เป็นโอกาสแรกที่แฟนลิเวอร์พูลจะได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกกับนักเตะของเขาและสโมสรทั่วอังกฤษจะจับตาดูพร้อมความหวังถึงเรื่องดังกล่าวว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเพื่อที่จะได้ขายตั๋วให้กับกองเชียร์ในฤดูกาลหน้า